แจกคาถาป้องกันโรคร้าย ตั๊ก ศิริพรแจกคาถาหลวงพ่ออุตตมะคุ้มครองปลอดจากโรคระบาด ท่องไว้ก็ไม่เสียหลาย ตั๊ก ศิริพรอยู่ยอดแจกคาถาหลวงพ่ออุตตมะให้คุ้มครองปลอดภัยจากโรคระบาดร้ายแรงที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยอย่างหนัก ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ต้องบอกเลยว่าจากสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยขนาดนี้ทำเอาหลายคนนั้นกังวลไม่น้อยเนื่องจากยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่นั้นพุ่งสูงขึ้นทุกวัน อีกทั้งยังดูเหมือนว่าจะยังไม่สามารถควบคุมได้ และทำเอาหลายๆคนนั้นถึงกับตกอกตกใจเมื่อได้เห็นยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ มีจำนวนผู้ติดเชื้อทะลุถึง 8,685 คน ยอดจำนวนผู้เสียชีวิต 56 คน ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นจำนวนที่สูงมากๆเลยทีเดียว ซึ่งทำเอาหลายคนนั้นถึงกับอดถึงกับมาตรการป้องกันแก้ไขที่ไม่มีแนวโน้มว่ายอดผู้ติดเชื้อนั้นจะลดลง ล่าสุดทางด้านนักร้องนักแสดงพิธีกรชื่อดังอย่างตั๊ก ศิริพรอยู่ยอดก็ได้ออกมาแจกคาถาสู้กับโรคระบาดโควิด -19 ของพระราชอุดมมงคล หรือหลวงพ่ออุตตมะ โดยทางด้านตั๊ก ศิริพรได้กล่าวว่าแม่อ้อยฝากบทสวดจากหลวงพ่ออุตตมะสวดท่องกันไปไม่เสียหลายที่พึ่งทางใจสาธุขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ